D-Max สองพันสิบ การขัดไฟหน้า การเตรียมกระดาษทรายและก็แป้นยางรองขัดนะครับ เราก็จะมาดูการขัดไฟหน้านะครับ นี่ก็เป็นการเช็ดทำความสะอาดเพื่อดูรอยที่เกิดกับคราบเหลืองก่อนขัดนะครับ เพื่อจะดูว่าหลังขัดเราเอาออกไปได้มากขนาดไหนนะครับ ก่อนเริ่มแล้วก็ปูผ้ายางที่ห้องเครื่องให้ลูกค้าก่อนนะครับ กันมันกระเด็นไปเปื้อนห้องเครื่องลูกค้านะครับ แล้วต่อไปก็จะเริ่มขั้นตอนการขัดให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ กำหนดพื้นที่นะครับ พื้นที่เริ่มต้นเราก็จะเริ่มจาก มุมขวาล่างนะครับแล้วก็ค่อยๆกินพื้นที่ขึ้นไปตามขอบนะฮะ จากที่เห็นนะครับ เราก็จะขัดด้วยหลักการพื้นฐานที่เคยสอนไปคลิปก่อนหน้าก็คือขัดวนเป็นวงกลมนะครับ ขัดวนเป็นวงกลมเรื่อยๆแต่เราจะขัดวนเป็นวงกลมแล้วก็กินพื้นที่เฉพาะตรงมุมขวาล่างก่อนเท่านั้นนะครับ จนกว่าคราบเหลืองมันจะออก ในระหว่างขัดเราก็เลี้ยงน้ำทำความสะอาดไปด้วยทำความสะอาดทั้งกระดาษทรายและก็ผิวที่เราขัดนะครับ และเราก็ค่อยๆเพิ่มพื้นที่การขัดขึ้นไป ชิดขอบด้านขวาขึ้นไปช่วงกลางแล้วก็ชิดขอบด้านขวาขึ้นไปที่มุมขวาบนนะครับ แล้วก็จะกินพื้นที่เพื่อขัด ชิดขอบด้านขวาตลอดแนวก่อนนะครับ ขัดไปเรื่อยๆจนคราบเหลืองมันออกและผิวโคมมัน มันเป็นสีขาวออกเป็นฝ้าสีขาวนะครับ เราถึง ทำการเปลี่ยนพื้นที่ใหม่ จากที่เห็นนะครับถ้าเรายังขัดแล้ว ดูแล้วยังมีคราบเหลือง เราก็ต้อง ขัด พื้นที่เดิมตรงนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้มั่นใจว่าคราบเหลืองมันออกไปหมดหรือออกไปมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนผิวมันเป็นสีขาว ออกเป็นฝ้าขาวๆนะครับเวลาน้ำเวลาเราเอาน้ำราดแล้วน้ำแห้งผิวมันจะต้องออกเป็นสีขาวแล้วก็เป็นฝ้าขาวๆนะครับ มองดูไม่มีคราบสีเหลืองเหลืออยู่นะครับ เมื่อทำได้ถึงขั้นตอนนั้นแล้วเราจึงมาเปลี่ยนพื้นที่ใหม่ ลำดับถัดไปก็จะเป็นพื้นที่ ขอบด้านบนนะครับ พื้นที่ขอบด้านบนตลอดแนว และเราก็ทำการขัด โดยหลักการขัดเช่นเดียวกันวนเป็นวงกลม กินพื้นที่ขอบด้านบนจากทางขวา ค่อยๆขยับพื้นที่เล็กน้อย ไปด้านซ้ายทีละนิดทีละนิดนะครับจนถึงช่วงกลาง แล้วก็เพิ่มพื้นที่ไปจนถึงขอบด้านบน ด้านมุมซ้ายบนนะครับ ก็จะสุดตลอดแนวจากที่เห็น ตอนนี้เราก็ทำการขัดขอบด้านบนแต่อยู่ช่วงขวามืออยู่ จนมาถึงช่วงกลางนะครับ ให้ทำการสังเกตว่าคราบเหลืองออกไปได้มากน้อยเพียงใด ตำแหน่งที่จะขัดใช้เวลามากหน่อยก็คือมุมซ้ายบนนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นมุมแหลม เวลาในการขัดเราก็จะต้องมีความละเอียด แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของกระดาษทรายไม่ให้ไปถูกตัว body ของรถยนต์นะครับ ป้องกันขอบ body ของรถลูกค้าเป็นรอยนะครับ ตรงนี้ก็เลยจะมีความระมัดระวังและก็จะขัดช้ากว่าจุดอื่นนิดนึงนะครับ ในการขัดซ้ำก็อาจจะซ้ำถึง สองหรือสามรอบ กว่าที่มันกว่าที่ผิวที่เราขัดมันจะขาว จากการที่คราบเหลืองมันออกไปนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะทำการซ้ำอยู่มุมซ้ายบน สองถึงสาม ครั้งนะครับ เพื่อให้ให้คราบเหลืองมันออกไปให้เยอะที่สุด เมื่อเราไล่น้ำแล้วเนี่ย พอน้ำมันแห้ง ผิวโคมมันก็จะเป็นฝ้าสีขาวๆนะครับ ก็แสดงว่าคราบเหลืองมันไม่เหลือละ เมื่อได้ขั้นตอนนี้เราค่อยมาดูว่าพื้นที่ต่อไปเป็นพื้นที่ไหน จากที่เราเห็นนะครับ พื้นที่ต่อไปที่เราเลือกก็คือ ขอบด้านซ้ายมือตลอดแนวนะครับ ที่เราจะทำการขัด โดยเริ่มจากพื้นที่ที่ชิดกับขอบของบอดี้รถ ในการขัดเราก็จะขัดด้านข้าง เลื่อนจากมุมซ้ายบนค่อยๆกินพื้นที่ลงมาถึงช่วงกลางของขอบซ้ายนะครับ แล้วเราจะขัดเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไม่ลงมาตลอดแนว เราก็จะขัดซ้ำพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะครับ หนึ่งรอบ สองรอบ จนกว่าพื้นที่มันจะขาว ก็แสดงว่าคราบเหลืองออกไปค่อนข้างเยอะหรือหมดแล้วนะครับ สังเกตนะฮะ จะไม่ขัดทีเดียวลงมาจนถึงมุมซ้ายล่างนะครับ จะขัดเริ่มจากมุมซ้ายบน กินพื้นที่มาเรื่อยๆ จนถึงแค่ช่วงกลางเท่านั้นนะครับ อ่ามาพอพื้นที่ตรงนี้ได้แล้ว เราก็จะเริ่มขัดจากขอบซ้าย แต่คราวนี้เริ่มจากขอบซ้ายช่วงกลาง ลงมาหามุมซ้ายล่างนะครับ ลักษณะการการ การขัดเนี่ยก็จะเริ่มจากช่วงกลางของขอบซ้าย ขัดลงมาเรื่อยๆจนถึงมุมซ้ายล่างนะครับ หลักการก็เช่นเดียวกัน ขัดไปจนคราบเหลืองมันหมด พอเราไล่น้ำแล้วเนี่ย สีของโคมเมื่อน้ำแห้งมันก็จะเป็นฝ้าสีขาว ก็แสดงว่าขอบสีเหลืองคราบสีเหลืองนะครับ ออกไปค่อนข้างเยอะหรือหมดแล้วนะครับ สังเกตลักษณะการขัดนะครับ แล้วก็จะขัดจาก ช่วงกลางของขอบซ้าย กินพื้นที่ลงมาเรื่อยๆถึงมุมซ้ายด้านล่างนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ เราก็จะมาดูพื้นที่ที่เราจะขัดต่อก็คือ ขอบหน้าด้านล่างนะครับ ขอบด้านล่าง ตลอดแนวนะครับ เราก็จะเริ่มขัด ขัดเป็นวงกลม แล้วก็กินพื้นที่เริ่มจากมุมขวาล่าง ขยับชิดขอบล่างเข้ามาเรื่อยๆ จนถึงช่วงกลางของพื้นที่นะครับ ค่อยๆขัดลอกผิวไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงช่วงกลาง ของขอบล่างนะครับ ขัดไปแล้วก็เลี้ยงน้ำไป เพื่อดูว่าคราบเหลืองออกไปได้มากน้อยเท่าไหร่แล้ว และเราก็ทำการขัดซ้ำ จนคราบเหลืองมันออกได้มากที่สุดนะครับ ตำแหน่งนี้เป็นการขัดจาก มุมขวาล่างชิดขอบด้านล่างกินพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆจนถึงช่วงกลางนะครับ พอได้แล้วเราก็จะขัดต่อจาก ช่วงกลาง กินพื้นที่ชิดขอบล่างมาเรื่อยๆจนถึง ช่วงมุมซ้ายล่างนะครับ แล้วก็จะขัดชิด ขอบล่าง จากช่วงกลาง ขยับมาทางด้านซ้ายจนถึงมุมซ้ายล่างนะครับ จนกว่าคราบเหลืองมันจะหมดไปนะครับ วิธีการก็โดยการไล่น้ำพอน้ำแห้ง พื้นผิวมันก็จะเป็นฝ้าและออกสีขาวนะครับ เราก็จะขัดอย่างเงี้ยซ้ำอยู่ประมาณ สองรอบนะครับ พื้นผิวมันก็จะ อ่าเริ่มเริ่มเป็นสีขาวนะครับ เมื่อได้แล้วเราก็ขยับพื้นที่ จากที่เห็นนะครับ เป็นพื้นที่ด้านหน้า โดยเริ่มจาก ช่วงกลางขวา กินพื้นที่ขึ้นไปข้างบน จนไปถึง ช่วง ช่วงบนขวานะครับ พื้นที่ตรงนี้เราก็จะขัดเป็นวงกลม แต่พื้นที่การขัดเป็นวงกลมนั้นน่ะ จะสามารถ วนเป็นวงกลม เส้นผ่าศูนย์กลางได้กว้างขึ้นนะครับ เพราะพื้นที่มันจะค่อนข้าง ค่อนข้างใหญ่นะครับ จากที่เห็นนะฮะ เราก็จะทำการขัด พื้นที่ด้านหน้าช่วงล่างขวานะครับ พอขัดแล้วเราก็จะทำการขยับพื้นที่ไป พื้นที่ด้านหน้าช่วงกลางฝั่งขวานะครับ ระหว่างขัดเราก็ขัดแล้วก็ ใช้น้ำทำทำการ ไล่ไล่ผิวไปด้วยนะครับ อ่า ลำดับนี้ก็จะเป็นการขัดพื้นที่ด้านหน้าช่วงกลางขวา แล้วก็ขยับพื้นที่ขึ้นไปข้างบนนะครับ เป็นพื้นที่ด้านหน้าช่วงบนขวานะครับ อ่าจากจากที่เห็นตอนนี้เป็นพื้นที่ด้านหน้าช่วงบนขวาละ เราก็จะขัดลักษณะแบบนี้ครับ วน สองถึงสาม รอบจนกว่าพื้นที่ ที่เป็นคราบผิวสีเหลือง มันจะออกไปจนไม่เห็นแล้วนะครับ ออกให้มากที่สุดนะครับ อ่าต่อไปแล้วก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการขัดนะครับ หลังจากที่เราขัดตำแหน่งนี้เสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้เป็นการขัดวนซ้ำพื้นที่เดิมอยู่นะครับ เพื่อทำให้คราบเหลืองออกได้มากที่สุดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการขยับ พื้นที่ในการขัดใหม่ ก็จะเป็นพื้นที่ด้านหน้า ฝั่งซ้ายนะครับ โดยเริ่มจาก ด้านหน้า ซ้ายล่างนะครับ แล้วขยับขึ้นไปเป็นด้านหน้าซ้ายกลาง แล้วสุดท้ายถึงจะเป็นด้านหน้าซ้ายบนนะครับ จากที่เห็นตอนนี้นะครับเป็นการขัดพื้นที่ด้านหน้าซ้ายล่างอยู่ แล้วกินพื้นที่ไปจนถึง ด้านหน้าซ้ายกลางนะครับ อันนี้เป็นการขัดรอบแรกไปแล้ว แล้วพอไล่น้ำเสร็จเราก็จะมาขัด ซ้ำวนพื้นที่เดิมครั้งที่สอง ของด้านหน้าซ้ายนะครับ จากที่เห็นนะฮะตะกอนมันก็จะขาวมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าสีเหลือง มันถูกขัดออกไปบ้างแล้วนะครับ อ่า พอเราขัด ซ้ายพื้นที่ด้านหน้าซ้ายล่างกับซ้ายกลางแล้ว ต่อไปเราก็จะเริ่มขัด พื้นที่ด้านหน้าซ้ายกลางกินพื้นที่ขึ้นไปเป็นด้านหน้าซ้ายบนนะครับ <coughs> ตอนนี้พื้นที่ด้านหน้าซ้ายกลางนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นไปด้านหน้าซ้ายบนแล้วเห็นไหมครับ จนไปใกล้ๆกับมุมซ้ายบนที่เป็นมุมแหลมนะฮะ แต่ว่าไปไม่ถึงมุมซ้ายบนนะครับ พื้นที่ตอนนี้คือพื้นที่ด้านหน้าซ้ายกลาง ขึ้นไปจนถึงด้านหน้าซ้ายบนนะครับ ที่เป็นพื้นที่ใหญ่ๆนะฮะ เช่นเดียวกันขัดวนสองรอบสามรอบจนกว่าพอเราไล่น้ำแล้ว พื้นที่มันจะออกเป็นฝ้าสีขาว แสดงว่าคราบเหลืองออกไปหมดแล้ว หรือออกไปมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการเคลือบของเราอะทำให้โคมมีความใสมากขึ้น ถ้าเราขัดผิวสีเหลืองออกไปได้มากที่สุด เราจะขัดซ้ำแบบนี้ไปจนกระดาษทรายครบทั้งสี่เบอร์นะครับ เริ่มตั้งแต่หยาบไปจนถึงละเอียดสุดนะครับ